คนหนึ่งหยิบตะกร้า คนไหนนี้
คนละขวดนะ นี่ขวดนี้ แม่ขวดของฉัน ป้าเธอป้าฉันเอามาตรงนี้ แล้ว แล้วเนี่ยไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่เต็มทีเอาอีกค่ะ
เนี่ยอันนี้เสื้อพ่อเสื้อพ่อโอ๊ตเสื้อพ่อเราเสื้อพ่อรุ่นดีเสื้อพ่อพี่ตักเอาอีเดี๋ยวพี่ตักจะมาตั้งโอ้ยยักษ์เลยก็เสื้อโอ้ยยักษ์มาตั้งหัวมาตั้งหัว พี่เรนเนี่ยเอาผ้ามาตั้งคนตักตัวเอง อ่าไม่ต้องไม่ไม่ต้อง
อ่าต่อไป
ใคร
พี่มาอีกช่วยอ่ะ
เฮ้ยรีบไปเขียนเลย ให้เขียนคะแนนเลยพี่สัญญาอีกอัน พี่สัญญาเริ่มจากพี่สัญญา สามคนเหรอ อันหนึ่งนะคะไปเขียน
ไปไปเขียน
อุ้ยจม
ก็ทำเอาอันใหม่เอาอันใหม่เบาๆต้องวางเบาๆช้าๆวางเบาๆช้า
ขอรางวัลสีเหลืองได้รางวัลสีเหลือง นี่ว่าตรงนี้ล่ะ
ลูกไม่เขียนตาม ตัวก็ได้แล้วสองคะแนน
โอ้ย โอ้ยโอ้ยได้สามแล้ว
ก็เราหมดแล้ว
ผมได้เป็นแล้ว
คุณผมได้ไป
โอ้ ได้เก้า ของผมได้เก้า
ไปจ้ะ ได้หนึ่งได้หนึ่งได้ หนูได้อีกแล้วหนูได้แป๊บเดียวกันนะฟังบนนั่งแต่มันแล้วไม่รู้ใครรับไป
น้อง
ตอนนั้นคุณครูจะให้หนูเช็ดมือหนูเช็ดมือแห้งแล้วก็ทำตามที่คุณครูบอกค่ะ
ทำยังไงบอกเล่า
แล้วเอาเข็มหมุดตั้งบนมือค่ะ แล้วก็เอาลงไปในน้ำห้าม ห้ามให้น้ำกระดุกกระดิกค่ะ
อ๋อแล้วทีนี้
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าว
อะไรไม่วน
หนูหนูเช็ดมือแล้วทีนี้หนูหนูหยิบเข็มหมุดใส่ใส่นิ้วชี้แล้วทีนี้หนูก็เอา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 มือจุ่มไปในน้ำแล้วให้มันลอยค่ะ
อาสุกรีค่ะ
ผมเช็ดมือแล้วก็ ผมผมเอาเข็มหมุดจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็อย่าให้น้ำมันกระดุกกระดิกถ้าน้ำดุกกระดิกเราพวกเราทำไม่ได้ครับ
อืมอ้าวน้องน้องน้อง
ผมเช็ดมือแล้วก็ผมเอาเข็มหมุดหยอดไปหยอดลงในน้ำแล้วก็ผมห้ามให้น้ำกระดุกกระดิกถ้าถ้าน้ำกระดุกกระดิกพวกเราจะทำไม่ได้ครับ